ว่ากล่องคือมั่วเห็นหน่อย แตะไม่นั่นน่ะแตะหน้าจอไป เพื่อองค์กรเยอะกินต่อ จะตั้งไว้ตั้งไหนก่อน
ทำบุญตอนเช้า
ฮะ
ทำบุญตอนเช้า
ทำบุญ
อืม
ทำบุญยังก่อน
อืมตอนเช้า
นี่เด้มาเลย ว้า เอฟ ซีแฟนคลับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซีแฟนคลับสู้ผู้สู้คนพี่น้องมาพอกับพ่อใหญ่ผานอีกคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีแนวสิเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่เด้แต่ว่าก่อนอื่นพี่น้องมื้อนี้อาจสิลงข่าวให้พี่น้องได้เบิ่งช้าๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้มาทำบุญ อ่ามาทำบุญที่ จังหวัดขอนแก่นแม่นบ่ก่อน
อืม
ได้
หมดแล้ว
โอ้ดวงดีครับไปได้ฮอดวัด มื้อนี้มางานอุปสมบทพี่น้องอุปสมบท อ่าครูรมบุรพาพี่น้องสวัสดีครับสวัสดี อหย่างน้อนี่สวัสดีพ่อใหญ่ผาน อืมเข่าขอบ <laughs> ไปเกี่ยวแล้ว เข่าไปเกี่ยวแล้วพี่น้อง มื้อนี้มีหลายเรื่องหลายราวที่มาบอกสู่พี่น้องฟัง เห็นแล้วไปหมู่บ้านนี่ ไอ้อีหยังก่อนน้อย ที่สองมาแห้งบ่
ที่สองมาแรง
ที่สองมาแรงได้ลูกสาวห้องหมู่บ้านนี่ของรายการ ไอ้
คุยแซ่บโชว์
คุยแซ่บโชว์ของหนูแหม่มบ่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นเด้ออันนั้นต้นหนูแหม่มคุยแซ่บโชว์ของพี่ของสาว
อืม
ทักทายกันพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดยากธุระทางใดบ่ โดนๆจะได้มาไลฟ์สดเว้ากับพี่กับน้องเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มีหลายอันหลายแนว อยากเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่ จากก่อนอื่นก็มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เหลือเนี่ยเหมือน
อืม นี่ล่ะ มื้อนี้ก็มากับท่านเพื่อนท่านเพื่อนสวัสดี เอฟ ซี กันโลด สวัสดีตอนไหนเลย
นั่น
เมื่อกี้เราบอก เมื่อกี้เมื่อกี้ พี่น้องแนวกินอีสานบ้านเฮาผู้ใดเคยกินบ่นี่
เขาวัด
ที่เขาวัดพี่น้อง เอ๊ะผ่านหากินไปทัวร์เลยคุณหากินของวัดแต่ไม่ผ่านเลย ขอบกู
ที่มันไปอยู่
อืม ไปบ้านเดี๋ยวพี่น้องขอกินข้าวแป๊บเดียว
ไม่เหรอ อืม
เอามาเนี่ย
ได้ได้การกินของโซ่
สาธุน้ำขอบสาธุน้ำขอบนี่เล็ก
ได้การกินของโซ่
อันนี้พวกเป็นรายการกินข้าวโซ่ เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บเดียวเบาหวานพยาบาลจะขึ้น เขาด้านไหนสบายใจเลย ไม่เคยขาดยา ถ้าไทยเดียวกันคือหูได้เลย ยายัง ยายังเฟิร์ส เบายัง โอ้ย มาก็กับพยาฐานเราทำทาแล้วเป็นคอนเทนต์เลย คอนเทนต์สติ เขียวได้หน่อยเข้ากับให้ไปบอกยังซึ่งปีน้องฟัง เดี๋ยวขอไปข้างนอกกันเด้อ
ได้ภาพบรรยากาศ
ไปพี่น้อง มาพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสู้ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่พน้องมาทำบุญพี่น้องทำบุญที่วัดศรีหงทอง พี่เมฆสวัสดีครับ
อ้าวมานานแล้วเหรอ
เออมาแต่เมื่อคืนนี้พี่เมย์
อ๋อไปนอนไหนอ่ะ
นอนรีสอร์ท
แถวเนี้ยนะ
ไออะไรนี่นี่อยู่ตรงข้างๆทางเข้า
ใกล้ๆเนี่ยเหรอ
ครับ
ไม่เจอกันอีกเหรอ
ยังเลย
มาคนเดียวเหรอฮะ
มากับไอ้ลาตีกับไอ้เฟิร์ส
มารถอะไร ฮะ
พี่เมย์ไปกินข้าว
ไม่เอาเอาเลยมารถอะไรอ่ะ
รถจอดอยู่ ซื้อของไอ้นี่มาซื้อน้ำมา
นัดไอ้แจ็คไว้เหรอ
ฮะ
แล้วแล้วไอ้แจ็คอะเจอมันไหม
เจอเจออยู่ข้างบนน่ะพี่ พี่น้องอ่ะมาที่นี่มาบอกมาจากกันจังน้อยกันนะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เว้ายังเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มางานอุปสมบทพี่น้องของครูโรมบุรพา อ่าครูโรมบุรพาบวชพี่น้อง บวชเซวันพ่อพะนะ ครูโรมว่า <coughs> ซึ่งประวัติเพิ่นก็ น่าสนใจเดี๋ยว อ่าจังน้อยเนาะพี่น้องก็สิเข้าสู่พิธีการก็สิมาเว้ามาจาสู่พี่น้องฟังว่าประวัติครูโรมบุรพาเป็นมายังไง อ่าแล้ว อ่าผู้ที่ศิลปินที่ประสบความสำเร็จ อืมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของเพิ่น อ่ามีผู้ใดแน่จังซี่แหม เออแล้วหนึ่งในหันก็คือ อ่าหนุ่มโจนี่ล่ะพี่น้องหนุ่มโจยมนินทร์เฮานี่ล่ะอ่าว่ากันว่ากะ อ่าตอนที่เฮ็ดโซเชียลใหม่ๆนี่ก็ได้ครูร่มบุรพานี่ล่ะให้คำปรึกษาเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ผู้ใดได้เบิ่ง อ่าคุยแซ่บโชว์แน่พี่น้องเมื่อคืน อ่ารายการ อีกรายการหนึ่งที่ อ่าทาง อุ้งหญิงล่ะกับบอสโจเนาะพี่น้องได้ไปออกรายการพญผาน อ่า ลุกขึ้นมาเบิ่งเมื่อคืนนี่ติดสองมาแห้ง นี่คือเจ้าแม่มาแห้งอีหลีพี่น้องสำหรับอุ้งอิงเพชรบ้านแพงเฮา เออแล้ว ทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับ ทางอีสานเฮาเป็นจังไดแน่เขาหน้าปลาแล้วเราไปผู้ใดยังบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้เกี่ยวเข่าพี่น้อง อืม ทักทายเขามาหาโรโปข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ถือว่ามามาไกลพี่น้องถือถือโอกาสมาทำบุญแล้วก็มา เอ่อมามาเที่ยวน้ำนั่นล่ะไปเนาะอืมตอนนี้ก็อยู่วัดพี่น้องศรีหงทอง ศรีหงทองอยู่ทางอำเภอพล จังหวัดขอนแก่น อืม นั่นล่ะพี่น้องแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากการฝากงานพี่น้องไว้น้ำแน่วันที่สิบแปดมกราพี่น้อง งานของนี่ล่ะของ ประธานใหญ่เพิ่นกับครูรมบุรพานี่ล่ะ อืมที่ที่จัดงานฉลองพระธาตุพุทธวงศ์พี่น้องอยู่ทางร้อยเอ็ดอำเภออาสามารถอืมที่พ่อใหญ่ผานไปจังสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้เด้อพี่น้องเด้อ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อย แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับของ Mungkorn Esarn พี่น้องไป ไปถือว่าไปไปมวลไปซื้อน้ำกันไปพบปะกันอ่าแล้ว ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่าย หักค่าใช้จ่ายแต่อย่างอย่างใดเลยพี่น้องเงินที่เก็บบัตรขายตั๋วของสาวน้อยเพชรแพงมือนั้นนำเข้าวัดทั้งหมดอืมหักค่าใช้จ่ายจ่ายค่าหมอลองหมอลำแล้วจ่ายค่าดันค่านี่แล้วก็คือ เอาให้วัดเบิดเลยอืมบ่เอาเขาพกเขาเบี้ยอืมเขาพก เจ้าของแม่แต่บาทเดียวแต่ว่าถ้าบ่พอจกใส่ <laughs> เท่านั้นตัวเนาะพี่น้องเนาะอืมนี่แหละแนวเฮ็ดจังไดมันมีโอกาสแล้วก็มันมักพร้อม อืมแล้วหลายๆคนถาม ถามเขามาพ่อใหญ่ เป็นจังไดก็สุดเพชรเจ้า สุดเพชรเจ้าได้ไป ตอนนี้มีเข่าล่างๆแล้วเด้อพี่น้อง เออ มีเข่าล่างๆแล้ว ก็คือมีหลายๆหม่องหลายๆบอนกะ กะส่งมาให้เบิ่งแน่ล่ะล่ะเหลือแต่แต่ว่าสิใส่ได้บ่ อืมสิใส่ได้บ่นั่นล่ะเพราะว่ามันได้เว้าไปแล้วก็ต้องเฮ็ดแล้วมีหลายๆท่านบอกว่าพ่อใหญ่ เพลงใหม่ของลูกสาวที่สิปล่อยนี่ ไอ้ที่ว่าเป็นเพลง เป็นเพลงร้องแก้บ่เออ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนั่นพ่อใหญ่เจ้าสิท่าหยังอีกบ่พะนะโอ้ยท่าบ่ทันได้ได้ดอกพี่น้องเอ้ยแต่แต่ของเก่าก็ยังจ่ายบ่ทันจบอยู่เนาะ <laughs> ผู้ยอก็ยอเอาว่าซั่นได้ยันนี่เออผู้ยอก็ยอเอาว่าซั่นแล้วบ่คิดว่าพยาผานเราสิไหวบ่ดอแต่ถ้าสุดเพชรข่อยก็แล่นหาอ้อมประเทศอยู่ อืมแต่ว่ามีเข้าล่างๆล่ะล่ะติดต่อเข้ามาหลายล้านอยู่ เออกินแล้วอย่าหอมเมียเฮียนเด้อพ่อใหญ่โอ้ยสิฟังติ บ่เมียนฮอดเกือพระกับบุญละตัวนี้ มาทำบุญพี่น้องเว้านัวหัวม่วนเว้าหยอกเว้าจาพี่น้องซื่อๆดอกปกติพยาผานบ่เป็นคนแบบนั้นอืม ถืออยู่ เออเกิดพระจังซี่ก็บ่เอาเกิดพระบ่เอาแต่ว่าของของโยมบ่แน่ อืมนี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะทีมงานก็มา มากันหลายอยู่ก็มากับอ่า Mungkorn Esarn ก็มากับ สาวน้อย อ่าสาวน้อยร้อยเอ็ดนี่ล่ะกับไส้เฟิร์ส อืมกับไส้เฟิร์ส เออมื้อนี้อืมพี่น้องทางโคโรมเพิ่นก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วพี่น้อง เออเฟิร์สยับออกจากทางรถเด้อลูกเด้อ นี่ล่ะพี่น้องบอกโอ้โหข่าว บอกพี่บอกน้อง สองล้านหนึ่งวันโอ้ยเอาปานนั้นอีกแล้วบอกพี่น้องสองล้านหนึ่งวันอัน ลูกสาวว่าอันเอียงก่อนหนึ่งชั่วโมงติดหนึ่งมาแรงตี โอ้กระโพดโพผมโม่แตงอยู่ได้เนาะอืม อืมแมนสำหรับอุ๋งอิง
นี่เด้
อืม
ดึงมาแรง
ฮะ
ดึงมาแรง
อันใดล่ะไอ้
หยุดอันอุ้งอิงนี่
ใส่เอามาเบิ่งน้ำกันนะยังไงพี่ อืมสาวน้อยเป็นไผพ่อใหญ่ถามแน่ สาวน้อยเป็นไผ โอ้ยสาวน้อยนี่ เราเป็นแอดมินตัวเราเป็นแอดมิน Mungkorn Esarn <laughs> เพิ่นมานี่มาบอกมาบอกให้เพิ่นฟังกันนะผู้ซื้อว่าน้อยเป็นอีหยังก็
เป็น
เป็นหยัง
เมียพญาคำผาน
โอ้ยไปหนี <laughs> นี่ล่ะพี่น้องหลายๆคนก็ถามมาเด้พ่อใหญ่ค่อยถามอีหลีแน่เถาะพะนะ สาธุนำเด้อพ่อใหญ่ครับสาธุครับอืมสาธุนำกันพี่น้องถือว่ามื้อนี้มาเอาบุญเนื่องในวันพ่อพี่น้องหาท่านว่า เอ่อห้าธันวามหาราชเนาะพี่น้องเนาะเอ่อหน่วยงานราชการหลายๆหน่วยกะ กะว่ากันว่าจัดการจัดงาน อืมมื้อนี้พญาผานก็เดินทาง อ่าถือว่าข้ามข้ามมาสองจังหวัดพี่น้องมื้อนั้นเลี้ยวไป อ่าเลี้ยวไปขี่ผ่านทางมาอ่าทางโดมสาวน้อยมื้อนั้นว่าสิแวะอยู่มันนั่งค่ำแล้วก็คิดคิดฮอดคิดถึงอยู่อืมนั่นล่ะกระทั่งว่าเพิ่นตอนนี้บ่โจก็บ่อยู่เนาะบ่โจก็ไปเอ่องานทางพุ่นล่ะพี่น้องอืมอยากเป็นจังได๋แน่เนาะสาวน้อยคือนั่นลงมาแต่เนาะกินข้าวจนได้ห่อเด้พุ่นนี่
ว้ายว่าแล้วหลายนะกินแล้ว
<laughs>
นึกกินหลายหลาย นั่นสิละ
อืม
กินมันหลาย
ผู้ใดรับชมอยู่ทางใดแน่เนาะพี่น้องเนาะฮัลโหลโทรข่าวเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศพี่น้องโอเคสาธุนำเด้อพ่อใหญ่วันพ่อให้พ่อใหญ่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกท่านที่อวยพรเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ล่ะเพิ่นว่าคนอีสานเฮาบ่เคยแล้งน้ำใจเด้คิดพ้ออืมคือหากันอยู่บ่เซาจักเที่ยเอาสาวน้อยสาวน้อยมาแนะนำตัวหน่อยสาวน้อย
ดีเด้ลง เพลง ของแกนุ่งหญิง เกีย บีดหนึ่งมาแล้ว
มื้อนี้มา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 กับหมอลำพร้อมเด้อพี่น้องจักหน่อยหมอลำก็มาเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เดินทางมาฮอดแล้วสำหรับหมอลำหอมแก้มโซ่เลยผู้ใดคือ <laughs> เว้าคือแท้เฟยเฟยติดตามอยู่เกาหลีจ้าสัญญาณชัดเจนครับอ่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อสัญญาณชัดเจนปะนะอ้าว
สวัสดีค่ะ
โอ้มันเหลี่ยมซะนี่
เยี่ยม
อ๋อหมุนมาทางพี่จักหน่อยก็ได้
โอ้ยมันเหลี่ยม
ไฟไฟมาพี่ไฟไฟมาออกกล้องให้ยักบาทเนี่ย
ไปออกกล่องแล้วไป
ออกกล้องโอ้
สวัสดีค่ะ
ย
วันนี้ วันนี้มางานบวช
อ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดี
งาน
เอฟซีก่อน
วันสวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยเฟยเฟย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อยลูกหลานน้อยพี่น้องหลานน้อยหลานน้อยเพิ่งจะผ่านได้นี่มันเป็นลูกข่อยได้ข่อยเฒ่าแล้ว
เอาแล้ว
อ้าวนี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งกล่องได้นี่เบิ่งกล่องโอ้ยมันขึ้นถือบักกะเบาบาดแต่นี่ฮะมันขึ้นแนวถือบักกะเบาแต่นี่
อีเฟยเจ้า อีเฟยเจ้าก่อน
อีเฟยเจ้า
อีเฟยเจ้าก่อน
เจ้า
เจ้าก่อน
เอาเอาสาวเหนือเว้าเว้าจังไดอีเฟยเจ้า
อีเฟยเจ้า เจ้า
เจ้า
อีเฟยเจ้า
ฮึไปใส่ไปใส่ตาหักแท้มึงเดี๋ยวเขาเฮ้ยไฟไฟเอฟซีมาอีหน่าตาหักแท้พะนะขอบคุณเจ้านะขอบคุณเจ้าโอ้ยเป็นตาแพงแต่ว่า
เจ้า
ไลฟ์สดบอก
สั่งกันได้ได้อันนั้นเลยเด่น
F เอฟซี ว่าตาฮักแท้ขอบคุณเจ้า
สวัสดีค่ะ อุ้ยคือเบื้องหลายแท้คนเนี่ย คนดังมัน
คนดำ
คนดัง
อืมหลานสาวได้เรื่องได้ดิหลานสาวโอ้ยมาจวดหน้ากล้องก็หนีและล่ะอีเฟยเจ้าตาหักแท้ว่าซั่นพญายผานเจ้าเฮ็ดมือมือนี่อิหยังเจ้าเฮ็ดหยังเนาะเอาเขาไปขายเบิดแล้วบ่พ่อใหญ่ขายจั่งใดข้าวแม่เฒ่าอ้าวข้าวแม่เฒ่าข้าวแม่เฒ่าเอาเอาเปิดเบิ่งข่าวจักหน่อยกันน่ะน้อยอัปเดตข่าวให้พี่น้องฟังกันน่ะโอ้ยล่มบ่ล่ะอัปเดตข่าวให้พี่น้องฟังก่อนมีอะไรคืบหน้าในวงการหมอลำบ้านเฮาแหน่นุ่มโจเดี๋ยวโพสต์อย่างบ่ตะเกาพ่อใหญ่โจโพสต์ดีดีเด้อืม
เอาแพรวาด้วยเอาแพรวา
อืมเอามื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ
แพรวาแพรวามาถ่ายรูป
ซอยกระดันซอยกระเชียพี่น้องศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายในแบบฉบับเวอร์ชั่นของแซมชนะชัยเด้อพี่น้องเด้อนับถอยหลังอีกหนึ่งวันมื้ออื่นนี่หกธันวาพี่น้องหกหกอ่าที่ช่องสาวน้อยรำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะเออเวลาสามโมงเช้าเก้านาฬิกาเข้าไปฟังในรูปแบบของแซมชนะชัยยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาก็คงแม่นอ้ายอืมนี่เลยพี่แม่นมานิวัน
อ๋อ วันนี้พี่แมนมณีวันจะเข้าห้องอัดบันทึกเสียงบ่
อืม
จะเข้าห้องบันทึกเสียง ยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนอาย
อืมถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่คุณภาพเนาะเออชิวชิวอ่ะชิวบัดโจ
อืม
อืมเสียงดีหลายๆคนนำไปลองกันพี่น้องนี่ดิติดสองมาแรง
อืม เป็นจั่งใดมื้อวานนี่ผู้ใดได้เบิ่งรายการคุยแซ่บโชว์เนาะพี่น้องเนาะคุยแซ่บโชว์อุ๋งอิ๋งควงบอสโจ
อืม
เปิดเส้นทางหมอลำเงินล้าน เป็นจั่งใดพี่น้อง คลิปนี้ เอฟ ซี แฟนคลับเขาไป โอ้ เขาไปเบิ่งหลาย ติดสองมาแรง ติดสองในมาแรง YouTube ประเทศไทยเมื่อวานนี่พ่อใหญ่
อืม
คลิปเดียวสองแสนกว่า
สุดเพชร
แปดชั่วโมงสองแสนกว่า
สุดเพชรบอกพี่น้องเนี่ยได้ได้เราได้ได้เราได้สุดเพชร
ชุดเพชรได้หรอบ่
ผู้ใดอยากให้พญาผานใส่ชุดเพชรย่ายข่อยนาลาเด้อผู้ใดไปพอข่อยให้พวกมาไล่ข่อยได้เด้อชุดเพชรลูกสาวไปสั่งปรากฏการณ์อีกรายการแล้วว่าซั่น
คุยแซ่บโชว์
แมนสุดยอดอีหลีพี่น้อง
สุดยอดอีหลีพี่น้องมื้อวานนี่น้องอุ๋งอิ๋งนี่
อืม
สวยมากมื้อวานเป็นสาวเนาะแต่งตัวออกมานี่เป็นสาว
อืม คนหลายบ่เมื่อคืนนี่
เสื้อผ้าหน้าผมเป็นสาว อือ ย่างติพ่อใหญ่ เอาบรรยากาศบ่ เบิ่ง
ไปสิพาพี่น้องไปยังเมืองบรรยากาศ อันนี้บ่แม่นหยังพี่น้องถือว่าเป็นการอ่าทดสอบไลฟ์สดหลังจากไม่ได้ไลฟ์มาเป็นระยะเวลานาน อันกล้องล่ม อันกล้องตั้งแล้วเฮ็ดบ่เป็น <laughs> อันนี้ไปให้เพิ่นเฮ็ดให้พี่น้อง อืม ไปให้เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่ๆอยู่
ต้องเข้าไปตั้งค่าใหม่
อืม เขาไปตั้งค่าใหม่พะนะ อันนั้นเจ้าของก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ อ้าวเวทีผู้ใดสลายมือแล้ว
อืม
อ่ะจั่งซั้นล่ะพี่น้อง สุขสำบายกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังมาหมดระยองครับ โอ้ย
มาหมดระยอง
มื้อคืนนี่แม่นบ่
มื้อนี้วัน มื้อนี้วันพ่อเนาะ คนก็สิหยุดเนาะ
อืม อืม
แถวโรงงานแถวบริษัทอิหยัง
ออดซ่อน สาวน้อยเพชรแพงโด่งดังอีหลี โด่งดังกระแสดีย้อนอุ้งอิงเพชรบ้านแพงคักๆเลย แม่นเนาะอาจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วจังใดก็สิมาเว้ามาจากสู่พี่น้องฟังอีกคือเก่าเหมือนเดิมก่อนสิจากกันไปพี่น้องคำคมจักหน่อยแน่หน่อย
อิหยัง
หือ
คำคมอิหยัง
มิดโกน
มี <laughs> สวัสดีค่ะ